อะไรนะอะไรนะ
ป้าบอกว่าอย่าให้กูสายเยอะกูจะเป็นลมแล้ว
เอา
วันนี้ทำไมพกมาเยอะจังอะลูก แม่ให้มาเยอะอ๋อแบ่งไหมแบ่งบ้างไหม แบ่งไม่ใช่แบ่งอะแบ่งให้คนอื่นบ้างไหมแบ่งเหรอแบ่ง
ขอบคุณครับ
ให้ป้าลงไปนั่งก่อนนะคะป้าบอกป้าจะเป็นลมแล้วนะ
มิวมิวอะ
นะครับผมนะ
ดูคลิปเกณฑ์อาหารนึกถึงมิวมิวเลย
นี่นะคะการซื้อเก้าอี้มันดีอย่างนี้นะคะ
โอเค
พอเต้นเสร็จได้ลงไปนั่งพักด้วยนะคะ
จบ
ใช่ใช่
แล้วก็มาเต้นใหม่ใน
ครับผม
ใช่นะ
รอบหน้าด้วยนะคะ
จบแล้ว
นะครับผมนะแล้วบัตรที่ป้าถืออยู่นะป้ายังเขียนชื่อทีมงาน
แล้วก็แนะนำบทเพลงกันเข้ามาได้นะตรง
จริงๆอ่ะปีนี้ไม่ใช่
นะ
นั้นนะ
หนูต้องเกณฑ์ตั้งแต่ไอ้นี่แล้วแต่หนูผ่อนผันอยู่
ครับผมนะฮะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะบอกต่อกันไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับ
แต่ปีนี้ว่าจะไปผ่อนผันอีกสักปียังไม่พร้อม
ในบัตรที่ท่านซื้อมานะครับหรือว่าไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าท่านมีนะครับผมนะอยากจะ
ไม่เป็นไร
แอดยาผ่านกี่ปีแล้วลูก
แนะนำเพลงนะครับผมขี้เกียจ
ได้เลย
ผ่อนผันมา
เดินนะบอกมันไม่ได้ยิน
ครับ
อุ้ยเขาก็รู้อายุดิ
มันเสียงดัง เขียนใส่บัตรนั้นมา
ครับผม
แล้วก็ห่อก้อนหินเคลี้ยงมาให้
นะครับผม โอ้โห
ตีก็ได้นะคะแต่ขอถึง
ทำไมต้องหัวก้อนหิน
เนียนเลยเปลี่ยน
ก็โหดโหดร้ายอะไรขนาดนั้น
ไม่เพราะถ้าเอากระดาษเคลี้ยงขึ้นมาอย่างเดียวมันจะไม่ถึง
ไม่ถึง
สวัสดีค่ะนั่งน้องนนกับน้องเจนอีกแล้วนะคะแต่ก็ไกลกันนะ
ก็ให้ลงนานๆก่อนไง อ่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมนะ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็สลับในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตฝากงานสักนิดหนึ่ง
แอดยาถ่ายเจกันนู่นใกล้ๆน่าเป็นห่วง
ครับผม
แล้วกันนะครับผมนะสลับ
มาเป็นความลื่น
งานประจำปี
ในวันที่
13 14
13 14 15
ไม่ค่ะไม่ค่
ครับผม
15นะครับณ
ที่
ะ
วัดสารเหตุ
ไหน
นะครับผมนะอีกไม่กี่วันนี้แล้วกันนะครับ
วัดสารเหล็กนะคะ
มาแล้วครับสวัสดี
ผมนะ
ครับผม
ค่ะพี่ดิดสวัสดีค่ะ
ก็ เป็นงานประจำปีหรือว่าและงานสงกรานต์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็
จริงหนูว่าจะผ่อนผันจนกว่าเขาจะยอมหนูแน่
ที่วัดสารเหตุนะครับผมเขามีทางด้านของรำวงย้อนยุคกันนะครับ
เรียก จริงหมายเรียก
ครับ
ผมนะแต่ว่า
ทุกปีเลยหนังสือเขาเรียกอะไรหนังสือเรียกเหรอ
คืนแรกนั้นมี 2คณะ2เวที
ครับผม
นะฮะในคืนวันที่ 13 นั้นนะมีทางด้านของดาวจรัสแสงนะครับ
จริงแล้วหนูก็ต้องไปผ่อนผันตลอดเลย
อ่า
ปะทะกับทางด้านของดวงพรอเมซิ่ง
ครับผม
นะครับผมนะฮะแล้วก็คืนที่2ของงานในวันที่14 นะครับผมนะมี3คณะ3เวที
ครับ จ้าจ้า
ก็มีทางด้านของชมพูนุชนะครับผมที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้
สวัสดี 148คนดูนะคะทุกคนฝากกดไลค์
ครับ
นะฮะแล้วก็แม่สีไพรนะครับผมนะฮะแล้วก็น้องโมนภาพรนะครับผมนะ
กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับผม
ในชุดสีส้มด้วยแล้วกันนะครับผมนี่คือ
ถ่ายคลิป
คืนที่2 นะฮะคืนที่ 2ของงานในวันที่14นะครับมี3คณะ
มาแบบนนเลยนะ
แล้วก็วันที่15อีกหนึ่งคืน
วันที่15อีกหนึ่งคืนคืนสุดท้ายนะครับมี2คณะ
ใกล้แล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่7 ใช่ไหม
นะครับผมมีทางด้านของชมพูนุช
แถวทางโซนบ้านหนูเขาจะ
ปะทะกับทางด้านของเพชรโสภาด้วยแล้วกัน
จับกันวันที่ 8 นะคะ
ครับผม
นะครับเป็นกองเชียร์ของพี่นัทแดนด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ
ทั้ง 3คืนเลยนะ
น้องแบบทักมาตามแล้วพี่มิวปีนี้ผ่อนผันไปหรือยังเพราะไม่งั้นต้องไปจับจริงแล้วนะอะไรอย่างงี้
3 คืนด้วยแล้วกันนะครับที่วัดสารเหตุนะครับผมนะแล้วก็ อีกหนึ่งวัดแล้วกันในช่วงนี้หากินกับวัดอยู่ประจำนะ
หรือว่าเราจะวัดดวงดีคะปีนี้
ครับผมนะอีกหนึ่งวัดแล้วกันนะวัดยางชุม
เราจะไปวัดดวงดีไหมว่าแบบจับไป
ติดสินบนหลวงพ่อได้ไหม
เอ้ยทุกอย่างเลยต้องถามผู้ใหญ่ด้วย
เลยให้มันจบ ผ่อนผันได้กี่ปีครับ
ยังคืนเลยนะ
ครับผมวัดยางชุมนะครับเป็นงานประจำปีเหมือนกันนะครับเป็นงานประจำปีปิดทองเหมือนกันแล้วกันนะฮะก็ 3 คืนด้วยแล้วกัน
จบละ แต่ปีนี้หนูว่าหนูน่าจะหมดโอกาสแล้ว
ครับผม
สวัสดีพี่
คืนมี
คนหลายเฟซนะคะคนหลายเฟซโอเคหนูเกือบอ่านผิดละ
ทั้งหมด 3 คืน 9 10 11 นะครับผมเดือนพฤษภา
เดือนอะไรฮะเดือนอะไรเนี่ย พฤษภานะพฤษภา
สวัสดีค่ะพี่ดิดบางแคสวัสดีพี่ทุกคนนะคะ
นะครับผมนะก็คืนวันที่9 นะครับผม